กำลังขึ้นมาก็มีพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกมา ป้าดพี่น้องเอ้ยสมางามแท้เห็ดนางรมขอนนี่ไหมมาครั้งที่แล้วบ่ออกมาเที่ยวนี้ป้าดพี่น้องเอ้ยเขาหัวก็สิออกพุ้นน่ะยาวไปพุ่นเลยพุ่นเป็นทางยาวเลยหัวก็สิออกแม่พี่น้องป้าดสมางามคักแท้อุ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งขาอวบๆพุ้นน่ะมาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดนำกันบัดนี้สมางามคักแท้อ่อนๆเลยบัดนี้ป้าดยายพี่น้อง FC ชมกันเด้ออ่อนซ้อนเห็ดทั้งตื่นเต้นพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ป้าดเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยเห็ดขอนนี่อันปีที่แล้วมาเก็บนี่ เขาเฒ่าทิ้งหมดพี่น้องแต่ครึ่งหนึ่งเลยพุ่นละจ้ะปีนี้ก็เลยมาจอบเบิ่งเรื่อยๆเพราะว่าอันมาพ้อช้าโพดปีที่แล้วเนาะเฮาก็มาก็เห็นปีที่แล้วนะเนี่ย ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวเอาถิ่มตั้งครึ่งเลยป๊าดพุ่นไปพุ่นแม่พี่น้องพุ่นมันอดทั้งนั้นเลยฝากขอนอีกฝากขอนพุ่นพุ่นฝากขอนก็ออกพุ่นอ่ะลุยบัดนี้พี่น้องลุยลุยเก็บนำกันเลย
Hier ein bisschen, oder?
Hm?
Dann geh ich wieder zurück an die Stelle da, weißt du, guck ich noch ein bisschen.
Ja.
Selber war, ne?
Ja. ป๊าดดอกนี่พี่น้องขาอวบๆกำลังขึ้นมาก็มีพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกมาหน่อยๆก็เยอะเลย ดีนะหม่องนี้อันตั้งกล้องได้ไหมพี่น้อง ปื๊ดดอก ขาอวบๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ เอาเป็นหนึ่งกรอบๆ แซ่บเด้อคือหยังนี่พี่น้องนี่ เห็ดอ่อนๆ จั่งซี้ โอ้ ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้มยำเนาะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆ เก็บเห็ดมื้อนี้โอ้จะแม่นฟินพี่น้องเอ้ยแต่เห็ดงามบ่แม่นสิพ้อง่ายๆเด้อแบบนี้พี่น้องเอ้ย ฟุกอย่างคักเลย ออนซอนนำบ่พี่น้องเมืองนอกก็จะแม่นอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ มีเห็ดให้เก็บตลอดปี เห็ดฤดูหนาวเห็ดฤดูร้อนพุ่นน่ะ ขาอวบๆพระเอกไปทางไหนบุพี่น้อง พระเอก เพิ่นย่างไปทางไหนเพิ่นขี้คร้านนั่งท่าป้าอยู่ ป๊าดช่อนี่พี่น้องเบิ่งสิงัดมาให้เบิ่ง งามอีหลีเด้อพี่น้องขาอวบๆช่อนี่ โอ้ยตื่นเต้นทั้งดีใจ สุดยอดเลยเก็บเห็ดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีฟินอย่างคักเลย เก็บเห็ดมื้อนี้ พุ่นน่ะ เบิ่ง งามคักอ่อนๆแบบที่ว่าเขาขึ้น เพิ่งสิขึ้นอาทิตย์ที่แล้วล่ะป้ายุว่าเนาะเพราะว่ามาตั้งแต่อัน2อาทิตย์ที่แล้วนี่ อาทิตย์กว่านี่ล่ะจ้ะบ่ทันได้ออกนะเบิ่งนะ ออกแบบมาเห็นแบบโอ้ยดีใจตื่นเต้น ดีนะบ่มีคนมาพ้อก่อนนะพี่น้องกันมีคนมาพ้อก่อนอีกก็โอ้ยบ่ได้เลยล่ะจ้ะเนาะ ป๊าดพุ่นดอกหนึ่งอยู่ข้างล่างพี่น้องเดี๋ยวสิงัดออกมาให้เบิ่ง พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องเกือบบ่เห็นเมื่อกี้ จักดอกนี่สองดอก สองดอกหรือสามดอกป๊าดพุ่นน่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งแน่ค่ะ แต่สะอื่นสะออนเนาะพี่น้อง เอา พอแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้ ครับพี่น้อง พี่น้องดูดูดู หวานคักซ้ำใด โอ้ยเก็บเห็ด เก็บเห็ดมาให้มันได้เห็ดอีหยังเอาจังขี้ดินโอ้พี่น้องเอ้ย
Sind das die oder nicht?
อย่า
Ja?
เบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเห็ดมาให้ดังเบิ่งเบิ่งเบิ่งถอนหากถอนโคนมาจกเอาขี้ดินเท่าใดบ่จกเอาในขี้ดินนะเห็ดอินโนกิไหม ก็ได้เกียกขี้ดินเลยติดขี้ดินเลย พุ้น เบิ่ง ได้เต็มตะกร้าเลย เบิ่งเนี่ย ออนซอนเห็ด เก็บเห็ดมื้อนี้จะแม่นสนุก เทิงฟินเทิงสนุกพี่น้องเอ้ย มันมือ เก็บเอา เก็บเอาอ่อนๆ แบบที่ว่ากรอบๆ แม่พี่น้อง ส่ำนี้เอาไปนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือเฮาสิเอาไปแกงเนาะจ้ะ ไปแกงใส่หน่อไม้ ตำน้ำพริกไปผัด ได้หมดเลยจ้ะ อยากทับช่อจั่งซี้พี่น้องเอ้ย มันฟินอีหลีเด้อพุ้นน่ะ ดอกใหญ่ๆ อ่อนๆ ไปต้มยำ ต้มยำทะเลเนาะ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้องมึงนะ โอ้ย ออนซอนเห็ด ยังแม่นได้เห็ดงาม งามคักซ้ำมื้อนี้ เห็ดนางรมอันงามๆ ของปีนี้นะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดให้เด้อจ้าพี่น้อง ต้นไม้ต้นใหญ่ใหญ่เพิ่นเขาเจ้าตัดพี่น้อง ต้นไม้แม่ พุ้นอีกท่อนหนึ่ง เบิ่งแต่อัน เบิ่งโคนต้นเขาเบิ่งติล่ะพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งแต่อันโคนต้นสิใหญ่คักส่ำใด อันน่ะ เดี๋ยวให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง เบิ่งอันนั่นโคนต้นเขาพุ้นน่ะ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ แต่ว่าปลายเขาแห้งแล้วนะจ้าเนาะ ปลายเขาอันแห้ง ปลายเขาตายแล้วนะ เขาเจ้าเลยมาตัดต้นไม้ต้นนี้ก็ตายแล้วล่ะจ้านะ ท่อนหนึ่ง ไปสิ ขอลาพี่ลาน้องเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดให้เด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า